สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช้าๆ นี้นะคะ ออกมารดน้ำผักเด้อค่ะ ก็สิได้ยินเสียงนก เสียงลม เสียงรถแหน่เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้อากาศ 15 องศาเด้อค่ะ ก็สิมีลมวอยๆ คือจั่งลมหนาวบ้านเฮานะคะ นะ เดี๋ยวมารดน้ำผักกันเลยเด้อค่ะ พอดีลูกสาวเพิ่นหลับเนาะ ก็เลยได้มารดน้ำผัก ถ้าบ่ซั้นก็สิได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้น หม่ามี้ หม่ามี้ หม่ามี้นะคะ ตลอดทั้งคลิปอะค่ะ สิได้ยินเสียงรถขยะแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์ ข้างบ้านเพิ่นก็เอาแมวมาเลี้ยงเด้อค่ะ แต่ก่อนเพิ่นมีแค่หมา เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาแมวมาเลี้ยง เพิ่นเอาหมู่มาอยู่นำนะคะ ใส่หมู่เพิ่นสิเลี้ยงแมว ตื่นเช้ามาวันจันทร์ หลังจากทำข้าวกล่องให้สามี ก็ว่าสิกลับไปนอนต่อ กลับไปนอนต่อบ่ได้นะคะ ผักเกิดเต็มเลยนะคะ พื้นที่น้อยเนาะ ปลูกแออัดกัน นะคะ มะเขือก็ขึ้นแล้วเด้อบัดนี้ น้ำบ้านเพิ่นคลอรีนก็หลายนะคะ เพิ่นใช้คลอรีนอย่างเยอะเลย น้ำมาจากทะเลสาบ มาจากเขื่อนนะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์เด้อจ้า ถ้าเช้าจั่งซี้ก็มารดน้ำผักนะคะพ่อแม่พี่น้อง